สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้แล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับไลน์เกมเศรษฐี เออ มาดูกันเลยนะทุกคน เราก็จะเหมือนเดิมนะ เราจะมาเปิดอ่าแพ็กการ์ด อีโว เหมือนเดิมทุกคน ตอนนี้อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้แล้วก็ผมลืมไปนะว่า อ่า เราจะได้อะไรนะ เออ อะไรนะ ไอเราจะได้ตัวอะไรที่ผมลืมไปอ่ะ คือ อีโว จูน่า ทุกคน นอกจากไก่ทองแล้วก็ อีโว จูน่า นะ อ่า ไม่ใช่ไก่ทองนะ วิญญาณนักล่าไก่ทอง เออ แล้วก็ อีโว จูน่า เดี๋ยวเราเขาดูกันที่ไหนอะ อัตราการสุ่มมันทุกคน ผมลืม เออ นี่นี่ตรงนี้ อ่า เรามาดูกันเลยนะ ไม่ใช่ตรงนี้ แพ็กการ์ดตัวละคร ไม่ใช่ตรงนี้ ซูเปอร์พรีเมียม ตำนาน แพ็กการ์ดอีโว นี่ นี่ทุกคน ทุกคน นี่จะเป็นนี่หรือเปล่า ไม่ใช่ตรงนี้ทุกคน โอ้ย อยากได้พระอภัยมณีมาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอ้โห มันยากมาก ศูนย์จุดหนึ่ง Hunter Pill อ๋อ แสดงว่า แสดงว่าพระอภัยมณีนี่น่าจะยากสุดแล้วนะทุกคน ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุด เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ๋อ พระอภัยมณีกับหมวกโล่ซูเปอร์อ่ะ คือพอๆกันเลยนะ ได้ยากพอๆกันเลยทุกคน แพ็กการ์ดอีโวอยู่ตรงไหนเอ่ย ช่างมันเถอะทุกคนเราหาไม่เจอนะทุกคน สงสัยนะมันไม่น่าจะมีแล้วละมั้ง โอเค เราจะได้ตัวอะไรบ้างมาดูกันเลยนะ อย่างที่บอกอะทุกคนผมอยากได้อีโวจูน่าทุกคนถามว่าทำไมเหรอ เพราะผมมีคอตุมนี่ไง ไอ้ต้องเข้าไปที่ตรงนี้ก่อน ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมมี อืมทำไมกด นี่นี่ทุกคนนี่ นี่ทุกคน จูน่าใช่ไหม เนี่ยผมอยากได้ เออ นี่ไง อีโวจูน่า ถ้าเกิดผมได้ผมก็ดีใจเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้ไหมทุกคน แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนี่ตัวนี้แหละ ล่าสุดเลยคือผมซื้อมาล่าสุดผมยอมไม่ซื้อ อ่า อะไรนะ อีโมทัลไนกี้นะ เพราะว่าจะซื้อ เอ่อ รอให้ได้นางกลับมา แต่มันคงจะไกลเกินเอื้อนนะ ผมว่า ผมว่าน่าจะไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ มาลุ้นกันอย่างน้อยก็วิญญาณนักล่าไก่ทอง หรือว่าอีกตัวหนึ่งคือ อ่า อีโวจูน่า เออ มาดูตัวแรกกันนะ วิญญาณนักล่าไก่ทอง ไม่อยากได้ คือผมเห็นบางคนได้ อีโวไกอาด้วยนะทุกคน ถือว่าผมว่าดีนะ อีโวไกอา ผมชอบเหมือนกัน อยากได้ ไอตัวนี้ผมมาเมื่อวานแล้วนะ โอ้โห แม่ง เฮ้ย เราจะพูดหยาบไม่ได้ เออ เราลืมไป คือผมเพิ่งได้เมื่อวานนี้ทุกคน แบบมันเกินคาด ผมไม่คิดว่าเราได้เยอะขนาดนี้นะ เออ คือได้อะ มันใช่ แต่คือไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ไง เออ มาดูชิ้นสุดท้ายนี่ขอ อีโวไกอา นะ ขอละ อีโวไกอา ไอตัวนี้ก็เหมือนกัน คือแบบมาเยอะมาก โอเค งั้นเราก็ได้มาแค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เราได้อะไรมาบ้างนะ การ์ด S บวกเนี่ย ไม่ใช่ มันดูยังไงเนี่ย ต้องดู ต้องดูการ์ด อ่า เราจะขาย A กับ A บวกไปก่อนนะ อ๋อ A มีไม่กี่ใบเองเหรอเนี่ย ทำไมถึงขาย เพราะว่าเราจะได้เห็น อ่า การเปลี่ยนแปลง ว่าเราได้การ์ดล่าสุดอะมากี่ใบทุกคนดูนะ มาดูว่าใครจะได้เยอะสุดในบรรดานี้ ตั้งแต่ชีเอลมาชีเอลหนึ่งสอง สาม ชีเอลสามนะ ส่วน อ่า มาร์กาเร็ตใช่ไหมมันชื่ออะไรนะ ควีนสกาเลต เออ ควีนสกาเลต หนึ่งสองสาม สี่ โอ้โห ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ ส่วน ซาโฮ หนึ่งสองสาม ซาโฮสาม ไดริสหนึ่ง จันเจ้าหนึ่ง แสดงว่าเยอะสุดคือไอ้ควีนสกาเลต มันคืออะไรความสามารถของมันคือเมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันโอกาส ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญสัตว์เลี้ยง ทหารกาศอ๋อ มันเคยมีจี้ชิ้นหนึ่งเป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่จี้ น่าจะเป็นด่านหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ เมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังโอกาส สี่สิบห้า มันมีแปลนยาน มันมีอัญเชิญสัตว์เลี้ยงนะ เออ แล้วก็ล็อกเมืองคูน แล้วก็อีกอย่างนึงมีอะไรอีก เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้าม มันเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามให้เป็น หุ่นไล่กา ถ้าเกิดมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดไม่ออกก็จะเพิ่มเป็นบวก สามสิบ นะ เป็น ห้า หก เจ็ด เป็น เจ็ดสิบ เมื่อเริ่มเกมเพิ่ม หกสิบ ของ มาเบิล แล้วก็เมื่อเริ่มต้นเทิร์นของฉัน รับคืน สี่สิบห้า ของค่าก่อสร้างคานทั้งหมด ก็งั้นๆนะทุกคนสำหรับผมนะ ไม่เป็นไร เรามาลองเล่นกันดูนะทุกคน โอเคนะทุกคนและแล้วเราก็ มาเล่นนางจนได้ทุกคนเพราะว่า ได้มาเยอะเกินมาดูกันว่า มันจะพอ ไปวัดไปวาได้ไหมโอเคเบิ้ลสิบได้ถือว่าดีอยู่เป็นออฟเบิ้ลจากทั้งหมวกแล้วก็ อย่าเบิ้ลพอโอเค ทั้งหมวกแล้วก็ขลุ่ยวิญญาณนะทุกคนออกไหมไม่ออกนี่นะมันมี เบิ้ลจากตรงนี้ยี่สิบแปดจากตรงนี้สามสิบเอ็ดนะเออ เอาเป็นว่าเบิ้ลรวมกันเป็นเท่าไหร่อ่ะ เป็นสามสิบสี่สิบแปดห้าสิบแปด อ่าเป็น ห้าสิบเก้าใช่ไหม เออมาดูกันเบิ้ลห้าสิบเก้าถ้าไม่ถ้ามันไม่เบิ้ลก็มันรู้ไป เราสาบเขาไปหนึ่งแล้วนะ เจอกับซินดี้ทุกคน อ่าตอนนี้ทหารเราออกแล้วนะ เราจะต้องไปตรงแปด เฮ้ยเก้าหรือเปล่าเบิ้ลเกิน อุ๊ยดวงดีนะออกมาแล้วโดนตรงนั้นน่ะ มาดูว่าเราออกมาเราจะเป็นยังไง มาลุ้นแปลนยานของเรานะ ปุ๊บไม่ออก ซินดี้เขามีอะไรบ้างนะซินดี้ก็มีปืนฟองสบู่นางฟ้ามีแทมโบลีน แล้วก็แปลนสวรรค์แล้วก็สุดท้ายเป็นแม่เหล็ก มฤตยู เราจะขอเบิ้ลเบิ้ลแปดเบิ้ลเหมือนเมื่อกี้นะไม่เบิ้ลแล้วไม่ประสาบไหมสาบไม่สาบ ทีนี้ ดูดมาเลยทุกคนไม่ดูดโอ้โหจากนี้มันดูดไม่ใช่เหรอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงผู้เล่นไม่ดูดทุกคน อ่าเขาโดนเองนะ อ่าทีนี้ก็คือเรา ทีนี้เราลุ้นซิว่าดูดไหม อ๋อลุ้นสาบเขาอีกทีหนึ่ง ใจคอจะใจร้ายใจดำคือสาบออกดีอยู่นะ แล้วก็ดูดมาเลย หายไปซะ ขังอีกเป็นยังไงล่ะ ดูแต่ที่สอง แต่นี้เราเจอกับอ่าตัวนี้เขาเรียกว่าดีดี้เนาะ เจอซินดี้แล้วก็มาเจอดีดี้ทุกคน ทำลายอาคารไอตัวนี้เป็นสายวิกต้องระวังมันมากเลย ทีนี้มันก็จะวาร์ปได้ตามตามใจของมันเพราะว่ามันมีไอ้นี่ไง มันมีก่อลอยฟ้ามันก็เลยแบบ มันจะคูณห้าเราด้วยดูจากสภาพแล้ว เราต้องรีบไปสาบเขาทุกคน อ่า ห้าแบบนี้ก็ถือว่าดีนะ ไปสาบเขาก่อน ไม่สาบทุกคน ทีนี้เราเบิ้ลไม่ได้ขอสิบเอ็ดนะ สิบเอ็ด เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดเขาสร้างอีกทีนึงเขาโดนแน่ บอกแค่นี้แหละ เขาจะโดนขัง อ่า โดนขัง ทีนี้เราต้องไปกำจัดเขาในวินาทีนี้ทุกคน อืม เดี๋ยวก่อนนะ ทหารเราออกแล้วเราจะต้องเบิ้ลสิบสองให้ได้ สาบเออเออ ไม่ได้แล้วทุกคน จะทำยังไงดีทุกคน ห้า ออกหกอีก จบแล้วชีวิตนี้ เกาะลอยฟ้าลอยขึ้นมาแบบนี้ เอาไปเถอะ เอาคูณห้าไปเลย เรามาในสายล้มนะ เราไม่ได้มาในสายวิกนะทุกคน อ่า เจอตัวเดียวกันซะด้วยทุกคน แบบนี้ก็สนุกนะสิ ผมคิดว่าเขาน่าจะเหมือนเรานั่นแหละ คือแบบ เออ ได้มาเยอะขนาดนี้ มาลองเล่นมันให้ดูเงี้ยประมาณนั้น ผมคิดว่าเขาน่าจะคิดเหมือนเราแหละทุกคน ดู โอ้โห ดวงดีซะด้วย เล่นเป็นนะ คนนี้เล่นเป็นนะ มันเล่นเป็นทุกคนคนเนี้ย เบิ้ลอีกทีคุกนะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปสาบเขาก่อน เบิ้ลสิบ มาดูสาบเขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออก ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอาเมืองนี้แพงที่สุด สิบเอ็ด นะ อย่าสิบสองนะ อย่าสิบสอง อ่า ออกมาก็ถือว่าดวงดีนะ ถ้าพูดถึงจี้เราโหดกว่าเขานะ ออกมาก็โดนเขาด้วย อืม พูดถึงจี้เราโหดกว่าเขา แต่ว่าเรามาดูกันว่าเราจะ เอาชนะเขาได้ไหมนะ ทีนี้เรา ลองสาบเขาอีกรอบหนึ่ง อย่าอยู่ข้างหน้าเขานะทุกคน โอเค โดนสาบไปแล้ว ทีนี้เราก็ เบิ้ลสิบสอง ผมเห็น อ่า อีกอย่างถ้าเกิดจะให้มันคอมโบนะทุกคน เราควรจะมีแปลนยานที่ไม่ใช่แปลนยานสิ แปลนที่กลับเมืองได้ไปมุมอะไรแบบเนี้ย หรือว่าโดรนอะไรก็ได้นะ อ่า โอ้ย โดนดอกกุหลาบนะ โดนแบบนี้คือจบ ผมว่าเขาจบแล้ว เรายังเบิ้ลไม่เกินใช่ไหม อ่า ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวรอดูอย่างเดียวทีนี้ โอ้ยกเว้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย เป็นแลนด์มาร์กเลยนะนั่น ใช่ไหม หรือว่ายังไม่เป็น ยังไม่เป็นทุกคน อ่า ทีนี้เราดูดเข้ามาเลยนะ เฮ้ย หรือว่ามันยังไม่ดูด เพราะว่ามันยังมีหมวก น่าจะยังไม่ดูดนะทุกคน เอาดูดมาก่อน ดูด หมวกมันหายไปหนึ่งขั้นนะ มาดูมันจะสาบเราทุกคน ที่จริงเมื่อกี้เราควรจะไปตกที่แลนด์มาร์ค ลุ้น ลุ้น อ่า ดูดเขาหนึ่งครั้ง แล้วก็เชิญเขาอีกหนึ่งครั้งนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ทีนี้เบิ้ลสิบสอง ลุ้นสาบแล้วก็ดูดนะ สาบ ไม่สาบ ดูด ไม่รู้จะเบิ้ลสองทำไมนะ เนี่ย สมมุติถ้าเกิดมันมีแบบกลับเมืองเหมือน อ่า ลูกบอล ลูกบอลอะไรอะ ลูกบอลสีทองอะ เออ น่าจะโหดนะ ปัจจุบันไม่รู้มันมีอะไรแทน บัตรเชิญกระต่ายเนาะ แต่เราไม่มีไง บัตรเชิญกระต่ายกระโดดอะไรนั่นน่ะ มันมีหมวกเป็นหนึ่งขั้นนะ โอเค ถ้าดูด ดูดไม่ออกเราก็ลุ้นเชิญ เชิญก็ไม่ออกนะ ไม่เป็นไร เราประมาทเขาเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เขาจะ อ่า เขาจะมีเกาะ ใกล้จะครบแล้วนะ เลยแค่สองหลัง นั่นเลยแค่หลังเดียวแล้วทุกคน สวยแล้ว เราต้องเบิ้ลสิบ เบิ้ลสิบ ไม่เบิ้ลไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยเราก็ กันนางได้ แล้วก็มีเคล็ดลับนะ ถ้าเกิดเราเจอศัตรูที่เก็บเกาะไว้ได้ประมาณ เกือบหนึ่งหนึ่ง เหลืออีกแค่เกาะเดียวที่เขาจะเก็บได้แล้วเราไป ไปซื้อแบบนี้ก่อนอะห้ามเลยนะ ไอ จะบอกห้ามอะไรอะ ห้ามเปลี่ยนการ์ดร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน ไม่อย่างนั้น ถ้าเกิดมันได้แลกเมืองยึดเมืองอย่างเงี้ยเขาจะแลกแล้วก็การ์ดร้อยเปอร์เซ็นต์ของเรามาทำอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าเป็นการ์ดนางฟ้าก็ยังได้อยู่นะ อุ้ย โดนเองนะแบบนี้ ทีนี้ดอกกุหลาบนะ โดนดอกกุหลาบไปแล้ว อย่าเพิ่งยอมนะ เรายังต้องสนุกกันอยู่ เบิ้ลสิบสอง เอาเมืองนี้แพงสุดแล้ว เราลองสิบเอ็ด หกสิบสองแน่เลยนั่นกูว่าละ สาบ ทีนี้แลกได้เพราะว่าเรามีเมืองสองเมืองแล้ว เบิ้ลเกิน เปอร์เซ็นต์มันเยอะเกินไปนะ ตั้งห้าสิบสามใช่ไหม อันนี้มันมีสามสิบ อันนี้เป็น สี่สิบห้าสิบ ห้าสิบเก้า โอ้เยอะเกิน จบเลยทุกคน มา แต่นี้เจอกับเรนทุกคน พี่เรนของเรา เคยเป็น เคยโหดมากเลยนะ ตัวเนี้ยเมื่อก่อน เราต้องเบิ้ล เบิ้ลสิบก่อนเนาะ เพื่อที่เผื่อเรนเขาจะไปตก แต่ว่าตาแรกน่าจะยังทำอะไรไม่ได้มั้ง เออ ดอกกุหลาบน่าจะยังไม่มีผล เพราะมันเป็นตาแรกนะ เขามีอะไรบ้าง มีแม่เหล็กรีโมทนะ มีจี้เก่าเท่านั้น แล้วก็รองเท้าโล่ อ่า ไอตัวนี้ อุปกรณ์เขียนแบบทดลอง A แล้วก็สุดท้ายเป็นปืนฟองสบู่นางฟ้านะ อ่า เบิ้ลมาลุ้นทีนี้ดูดแน่มันไม่มีหมวกนะ ถ้าออกก็ดูด อ่ะ เบิ้ลสองอีกทีสิ ดูด ดูด เอาดอกกุหลาบไปกิน โดน ขายเมืองน่าจะยอมแล้วทุกคน ยอมเลยนะ แต่สุดท้ายนะ ผมจะเล่นให้ดูอีกตาสุดท้ายก็ถือว่าพอได้อยู่นะ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาเจอกับเพลมาลินะ ตัวนี้เขาก็คงน่าจะแบบได้มาเยอะเหมือนกันทุกคน ต่างคนต่างก็มาประชดกันนะ เออ บอกตามตรงมันได้มาเยอะมาก แล้วก็ผมไปเปลี่ยนจี้ใหม่มานะ จากโดนดูดมาเป็นโดนกักขังดีเจ โอเคเดี๋ยวเรา อะไรอะจากไอเขาเรียกว่าอะไร จากคุยผมเปลี่ยนมาเป็น คุยเปลี่ยนมาเป็นหมัดแมวนะเออ มาดูกัน สิบโอ สาบไหม คือ โอเคไม่เป็นไรนะของเขามี อืมเดี๋ยวก่อนนะเราจะมาตรงนี้ก่อน เขามีอะไรบ้างเขามีหมูนะ เดี๋ยวก่อนเราค่อยไปส่องจี้เขาอีกรอบหนึ่ง อ่าตรงนี้ ไม่ขังทุกคนเสียดาย อ่าเขามีอะไรบ้างเขามีหมูเขาเรียกว่าอะไรเจ้าหญิงเจ้าหญิงหมูในชุดกันฝนนะแล้วก็มีรองเท้าโล่แจกนะแล้วก็ อะไรอีก มี เอ ไอ ปีศาจหลุมดำแล้วก็หมวกกำแพงเหล็กสิบสี่วันนะ อ๋อเบิ้ลสี่ โอ้โหเบิ้ลสี่นะ เตะแต่ก็เตะอยู่ เอาไป เขาน่าจะกู้ไหมน่าใช้การ์ดเพราะว่าเราไม่มีตัดนางฟ้าเนาะ เราจะมาลุ้นในการสาบเขาไม่ใช่หรอกมาดูว่า คือสาบเขาเนี่ยมันจะออกดีไหมแต่เมื่อกี้เท่าที่เราเล่นมามันก็ออกดีนะ อ่ะเบิ้ลแปด อ่าเบิ้ลด้วยสวย อ่าสาบ ดูดเอ้าไม่ดูด สาม สองแล้วไปไหนก็ได้ไหม ทีนี้เราเบิ้ลไม่ได้แล้วนะเราต้องเตะอย่างเดียว เจ็ด เตะแน่ทีนี้โดนเตะก็ แมวก็ถือว่าเตะดีอยู่นะ อืมเราลองเชิญดูไหมทุกคน อ่าดูดก็ถือว่าออกดีอยู่นะแต่เชิญน่าจะไม่ออก เชิญจากไมค์ไม่ออกเลยทุกคน เขาล้มไปเลยทุกคนลองดูอีกตาหนึ่งก็ถือว่าสนุกนะตัวเนี้ยอีกตาหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็ได้มาเจอกับน้องอ่าลิตเติ้ลมาเรียนะเป็นตัวแจกล่าสุดผมก็ยังไม่ได้จับมาเล่นเลยนะทุกคนตัวนี้ มาดูกันเลยเขาก็ได้เล่นก่อนนะเขามีอะไรบ้างมี แกนแม่เหล็กมีนวมชก เดี๋ยวเราค่อยๆส่องเขาอีกทีหนึ่งนะสาบเขาไปก่อน แล้วก็มีปืนฟองสบู่นางฟ้า อ่าโดนสาบไปแล้วทุกคน สิบเอ็ด ออกสิบก็ไม่เป็นไรนะ แลนยาน อ่า แล้วก็ความสามารถของมันคืออะไรเมื่อก่อสร้างห้าสิบสร้างแลนด์มาร์คโอ้เยอะอยู่นะ อ๋อคล้ายๆกับเนวนาทุกคน แล้วก็อะไรอีกอะ เมื่อก่อสร้าง มันมีการป้องกันขโมยมาเบิ้ลด้วยนะ เบิ้ลสิบโอเค ไม่ต้องส่องแล้ว ยังไงเราก็น่าจะชนะแล้วล่ะ อืม มาตรงนี้ก็แล้วกัน มันจะไม่ดูทันทีนะ เพราะว่า สามสิลองเชิญ อ่า ทีนี้เราจะลองเรียกดูนะ เรียกไม่ออก เออ ดูดออก เอา ดูสิทีนี้ จะลบไหม ไปหวันเลยทุกคน ถือว่าไปหวัน อ่า ผมก็เออ จากที่เราเปลี่ยนมาโจมตี โจม จากโจมตีที่มันเป็นดูด ก็เลยกลายเป็นหมัดแทนเลยทุกคน ก็ถือว่าดีอย่างนึงนะ เออ เล่นมัน ตอนแรกว่าจะเล่นแค่ตาเดียว แต่อันนี้คือแบบละลายตาเลยทุกคน แต่นี่ขอตาสุดท้ายก็แล้วกันนะ โอเคทุกคน ตานี้ก็จะขอเล่นเป็นตาสุดท้ายนะ คือเนื่องจากว่า คือคลิปเรามันค่อนข้างที่จะ ไอ้ยาวเกินไปนะ เออ เราไม่อยากให้มันยาวเกินไป แต่นี่เราเริ่มเจอกับตัวนี้ ตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะทุกคน มาดูความสามารถของเขานะ Evo ยูฮัตตี้ อะไรสักอย่างนี่แหละนะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะ เมื่อเริ่มเทิร์นของฉันโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีไปยังพื้นที่ว่าง อะไรอีกอะ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ คล้ายๆกับแมวนะ โดน โดนดอกกุหลาบ อย่าหาว่าไม่เตือน เตือนแล้วก็โดนนะ อ่า ย้ายทันทีไปยังพื้นที่ว่าง เพิ่มโอกาสทอยเต่า double อ๋อ เมื่อทอยเต่าได้ double ครั้ง สามครั้ง ก็เหมือนกับแจ็คแพดโล่ใช่ไหม ไม่ใช่แจ็คแพด double wing อะนะ อ๋อ ดูดไปอีกสัก อ๋อ ยังไม่ดูด ยังไม่ดูด ลืมไป เบิ้ลหก เบิ้ลแปดเหรอ อ่า โดนเตะไปอีก อย่าแปด สิบเลยทีนี้ ไอ้เดี๋ยวก่อนนะมันมี อ่า เมื่อทอยเต่าได้ double สามครั้งก็ ก็สิบย้ายไปยังพื้นที่ต้องการนี่แหละ เออ ก็เหมือนกับแจ็คแพด double wing นะ แล้วก็ความสามารถที่สองก็เมื่อก่อสร้าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายเพิ่ม ห้า เท่าของก่อสร้างก็เหมือนเนวนานะ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงหน้าหลัง อ๋อ มีดึงด้วย อ่า ถ้าเกิด โอ้ มันอวยมากเลยนะ แบบนี้เราจะ เราจะ เขาเรียกว่าอะไร เราจะไม่ล้มเขานะ แต่นี้เราจะวิกเลยทุกคน เราจะลองเก้า โอเค แม่นซะด้วย โอเค bye bye โอเคนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดติดตามนะ ผมก็ว่า เออ ก็ไม่ถือว่าไม่ธรรมดานะ ตัวนี้ก็สามารถเอามาเล่นขำๆได้นะทุกคน แต่ถ้าลุยลีกนี่ก็บอกเลยอย่าหาทำนะ bye bye ไปละ